สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเกี้ยวอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเกี้ยวมาอยู่ใจกลางสยามเลยค่ะ กับตัวนี้เลย vivo v5 นะคะ เด่นเรื่องเซลฟี่ เราจะไม่พูดเรื่องอื่นๆเลย ไม่ว่าจะเรื่องยากแค่ไหนก็ตาม เราจะพูดแค่เรื่องเดียวคือกล้องหน้าของมันนั่นเอง ซึ่งมีความละเอียดถึง 20 ล้านพิกเซล ซึ่งได้สโลแกนมาเต็มๆเลยค่ะว่า perfect selfie เราจะมาดูกันค่ะว่ากล้องหน้าตัวนี้จะดีแค่ไหน เราจะมาพร้อมกับอาสาสมัครของเราทั้งหมด 40 ท่านนั่นเอง เดี๋ยวตามเกี้ยวไปดูกันค่ะว่า จะมีใครถ่ายออกมาแล้วสวยแค่ไหนกัน โทษนะคะ พอดีมาจาก TG4 นะคะ วันนี้เรามากับ vivo v5 ค่ะ เป็นตัวใหม่ล่าสุดของเขาเลย วันนี้เราจะให้รบกวนถ่ายเซลฟี่กับกล้องตัวนี้หน่อยได้ไหมเอ่ยว่ามันจะออกมาเป็นยังไงอะค่ะ พอถามนิดนึงรู้สึกยังไงบ้างกับรูปที่ออกมาชอบไหมเอ่ยหรือว่ายังไง
หน้าเนียนมากค่ะ <chuckles>
หน้าเนียนมากใช่ไหมโอเค ขอบคุณมาก
ค่ะค่ะ
ๆ เลยนะคะโทษนะคะน้องคะรบกวนนิดนึงได้ไหมเอ่ย วันนี้พี่มากับตัวนี้เลย vivo v5 ค่ะ เขาเป็น perfect selfie พี่ก็เลยอยากจะให้น้องอะค่ะ ลองถ่ายให้พี่ดูหน่อยได้ไหมว่าถ่ายออกมาแล้วว่าจะเป็นยังไง ได้ไหมเอ่ย ถ่ายเองเลย ลองดูลองดู เป็นยังไงบ้าง รู้สึกว่ามันแตกต่างจากกล้องที่เราใช้อยู่ยังไงบ้างไหม
หน้าเนียน
หน้าเนียนมากใช่ไหมโอเค ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วก็อย่าลืมติดตามชมได้จาก TG Society เลยนะ เริ่ม
โอ้ชัดมากเลยอ่ะ
กล้องตัวนี้
ซื้อแล้ว
8,990 เองแม่ตัวนี้กล้องหน้า
ใช่
20 ล้านเปิดจองอยู่
ซื้อแล้วค่ะ
จองยัง
ซื้อแล้วจองแล้ว
จองแล้วแม่จองสีอะไรไป
สีชมพูนี่แหละ
โอ้สีนี้เลยสวยอะเห็นปะได้ใช้ก่อนใครได้เห็นก่อนใครเห็นปะรูปร่างดีทุกอย่าง
ใช่ ใช่ค่ะ
perfect perfect ใช่ไหมคะ
เพราะว่าบ้านน้องเขาขายแล้วเขาเลยแนะนำ
วันนี้ต้องอย่างนี้เลย ถ่ายออกมาแล้วเป็นไงบ้างคะ โอเคไหมพอรู้สึกว่าดีกว่ากล้องที่ใช้อยู่ปะ
ยอด ดีกว่าครับ
ดีกว่าใช่ไหมโอเค
นึกว่าณเดชน์
นึกว่านาเดชน์โอ้โหนาเดชน์กับยาย่านะ ขอบคุณนะคะ
ชัดมากอ่ะ
ชัดมาก
เหมือนจริงเลยอ่ะเหมือน
สวยเหมือนจริงเลยใช่ปะดีใช่ไหมคะตัวนี้ ใส่ไหมกริปเลยใช่ปะแล้วรู้สึกเป็นไงบ้างดีกว่า
เออ ใช่
ดีไหมดีอะ
ดีนี่ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อไอ้กล้องแบบไอ้นั่นเลย
อ๋อดี
อันนี้เลิศ
ได้ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเจ้า vivo v5 ตัวนี้กับอาสาสมัครของเราทั้ง 40 ท่าน วันนี้นะคะจะบอกว่าตัวนี้เราถ่ายด้วยโหมด auto ทั้งหมดเลย แล้วก็ไม่มีการเลือกสภาพแสงใดๆทั้งสิ้นนะคะ ถ้าอยากดูรีวิวของเราเต็มๆ ติดตามได้ที่ TG Phone Channel นะคะ อย่าลืมกด Subscribe ให้เราด้วย แล้วพบกันใหม่ค่ะ